สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้ำค่ะ
เอค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องซ้อมแมสคอตที่ลาดพร้าวนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เรามาซ้อมงานกันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกัน
เราจะไปที่จังหวัดตรัง
ตรังตอนนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า The Comedian Thailand ที่เหลือทำอะไรกันอยู่
เขาซ้อมไม่อยู่
เปิดเลยเปิดเลย
ก็จะมีพวกผู้หญิงเข้ามาตรงกลางใช่ไหม
ใช่มีผู้หญิงสองเพลงเข้ามาตรงกลาง
นี่ใครคะ
ใครคะ อันนี้ใคร ใคร ใคร
ต้องเป็นมุกลอยๆมาก่อน ลอยๆครับ
เขาเครียดว่ะ
เครียด
เข้ามาแล้วก็เป็นมุก
ทำไงดี เฮ้ย
มอไซค์ แล้วก็จะมีจบแล้ว
คุณนู้นเครียดกว่า
ไหนอะ
เพลงสัตว์เพลงช้าอะไรต้อง ถ้าพี่หนึ่งเปิดเลย
เครียด
มันจะ drop ไป
ไม่ เดี๋ยวนะก้อนที่หนึ่งที่ว่ายังไม่น่าห่วงของเราไปก่อนเพราะมัน3 นาทีมันเพียวๆเดี๋ยวจะวางตรงไหน
พูดอะไรต่อ เราไม่กล้าพูดอะไรต่อแล้วมันเครียดมาก
เดี๋ยววางไหนเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยว
เราต้องไปแล้ว
ไม่ใจดูอีกที เอาก้อนของเราก่อนตอนเนี้ย
เราต้องไปแล้วเจอกันที่จังหวัดตรังพรุ่งนี้
เดี๋ยวจะไม่ทัน
ตรงนี้ก่อนแล้วก็
นะคะทุกคนเครียดมากดูดีดูดี
เพลงจบเลยรับใครเหรอ หรือว่าอะไรเอาละ เอาวะ
วันนี้มันมีหลาล้าของผู้หญิงอ่ะ หลาล้าห่อใจปะ
ไปเจอแล้วไปเจอสวัสดีค่ะ
17 นาที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเรา The Comedian Thailand 2 นะคะ ตอนนี้เรามา ทำอะไรกันคะยี่อยู่กับพี่โอด้วย
เรามาล่อง เรามา ล่องเรือ
ถ้ำเลเขากอบค่ะ
เลาะ ค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดตรังใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวแนะนำก่อน
นี่เมื่อกี้แนะนำไปแล้วพี่
อันนี้รุ่น 3นะคะ
ใช่แต่ ยังไม่เปิดเลย นี่ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ
ค่ะ
นี่พี่พายเรือหันมาหน่อยค่ะ พี่ขา สวัสดีค่ะ
อาจารย์เอ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
อ้าวข้างหลังทักทายหน่อย
มีเรือ
ทักทาย
มีน้อง
ทักทายหน่อย
หน่อย
ตาล
ทักทาย
มีลุงอุ้ยด้วย
ป้าป้าหนู
เมื่อกี้รอนานมากลุงไปไหนมา
ป้าหลง
ลุงไปคล ลี่มา ตอนนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆดูนี่บรรยากาศรอบๆนี่ ค่ะ
และ
มีแก๊งหล่อเฟอร์นำหน้าพวกเราไปแล้วหลุดมานี่คนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื่องจากอุจจาระพรั่งพรู อุจจาระพรั่งพรูโอเคเดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปต่อไปเนี่ยบ๊ายบายจุบูจุบู
ทำไมครับ
สวัสดีค่ะนี่นะพวกเรามาลอดถ้ำกัน เสร็จแล้วตอนนี้ทำไมคะ
วันนี้มาซื้อไอติมค่ะ
ไปทำงานมากเลยเพ่ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปกินไอติมก่อน
ขอบคุณเจ้าของร้านด้วย
ขอบคุณค่ะ
เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ชื่อเอกครับ
จังหวัดตรังค่ะ มาเยี่ยมเยียนนะคะถ้ำเลเขากรอบค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ครับผม
กินติมดีกว่า